โอเคค่ะ ต่อกันอีกนิดนึง ตอนนี้
อืม
อี พี เท่าไหร่นะนก
เจ็ด
เจ็ด ความจำดีมาก
<laughs> เราพูดถึงเป้าหมายเนาะบางคนก็จะกังวลว่าเป้าหมายที่เราเลือกอะ
อืม
มันโอเคไหมยัง
ใช่
บางคนก็จะกังวลว่ามันใช่ไหมใช่ตัวเราไหม
อืม
ก็เลยไม่กล้าจะลงมือทำสักที
อือหือ
แต่อะไรที่อย่างนกนะนกเชื่อเลยว่าอะไรที่อยากทำน่ะนกจะทำก่อน เหมือนเพลงอยู่เพลงหนึ่งความเชื่อของ Body Slam ถึงแม้ความเชื่อนั้นเนี่ยมันจะผิดหรือถูกอะแต่อย่างน้อยเราได้ลงมือทำค่ะ
ใช่ใช่เคยได้ยิน
อืมชอบประโยคนี้มากว่าความเชื่อเราทำตามความฝันเราเราทำตามความเชื่อเรา
อืม
ถึงมันจะถูกหรือผิดเนี่ยแต่อย่างน้อยเราได้ลงมือทำค่ะ
ก็ถือว่าเราได้ก้าวได้ทำในสิ่งนั้น
ใช่ ใช่เราได้กล้าก้าวข้ามตรงนั้นไป
อ่าฮะ
ก็อย่ามัวกังวลว่ามันใช่หรือไม่ใช่ทำลุยเลยใช่ไหม
ลุยดิ
อืม
ไม่ใช่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเข็มเบนนิดนึงแล้วเพราะคนที่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่คือตัวเรา
อืม อืม
เราตอบตัวเราเองไม่มีใครมาให้คะแนนชีวิตเราว่าถูกหรือผิด เราเป็นคนให้คะแนนชีวิตตัวเราเอง
อืม แล้วบางทีเราเดินไปอ่ะรู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะแต่ถ้าไม่ลองทำอ่ะจะรู้ได้ไงว่าใช่ไม่ใช่
อ่า ใช่ ตอนแรกเราคิดว่าใช่ เฮ้ย มันน่าจะมีความสุขนะ
อืม
ถ้าเราทำสิ่งนี้เราน่าจะฟิน แต่เวลาเราไปนั่งอยู่จุดนั้นเราทำนั้นจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า
อืม
เฮ้ย มันต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ดิ
ได้ใช่ได้แต่ถ้าไม่ลงมือไม่กล้าลงทำเลยเนี่ย
เปลี่ยนได้ตลอด เราก็คิดว่าอ๋อสิ่งนั้นละมั้งใช่ละมั้งแล้วก็นั่งฝันโดยที่อยู่นั้นก็อยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมใช่แล้ววิวที่เราเห็นก็จะไม่เปลี่ยน
เราก็จะหยุดใช่ จุดเดิม ใช่เราจะอยู่ที่เดิม อืม
จริง
พอเราก้าวไปก้าวไปแล้วไปทำถึงจะใช่ไม่ใช่เราได้เรียนรู้แล้วเราจะค้นหาตัวเองได้มากขึ้นด้วย
ๆอืม เหมือนกับว่าเราให้โอกาสตัวเองเพิ่มมากขึ้นเราไม่กลัวว่าเราจะพลาดเราไม่ได้มั่นใจหรือว่าประมาทแต่
ใช่
เราให้นกก็ให้โอกาสตัวเองได้รู้ว่าอะไรใช่หรือไม่ใช่รุจิได้ให้โอกาสตัวเองว่าเฮ้ยอะไรคือใช่หรือไม่ใช่กันแน่เพราะเรานี่แหละที่จะตอบคำถามตัวเองได้ชัดเจน
อืม ใช่ ใช่ และที่สุดก็คือตอนนั้นนะคืออะไรมากสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการตัดสินใจ
อืม
ถ้าวันนั้นไม่ตัดสินใจก็ไม่มีวันนี้
ใช่ค่ะ
พอเชื่อว่าพอเชื่อว่าความฝันเราได้ตรงนี้แต่ไม่ต้องถึงค้นหาว่ามันถูกหรือผิด เอาอย่างที่ตัวเองเชื่อและมั่นใจว่าตัวเองน่าจะทำได้ตัวเองทำได้เนี่ย
อือฮึ
ตัดสินใจทำตัดสินใจทำสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจถ้าเราไม่ตัดสินใจเราก็จะไม่มีการ
ใช่ หรือบางคนที่บอกว่า รอ
อือฮึ
รอก่อนคำว่ารอก่อนมันคือการตัดสินใจไปแล้วว่ายังไม่ทำการที่เรารอคือไม่ทำมันไม่ใช่รอจริงๆแล้วมันคือการเซโนกับสิ่งนั้น
อือฮึ โอเควันนี้เราแบ่งปันประมาณนี้แล้วเราจะมาคุยกัน
ค่ะ อีกทีนะ